อือไปครับ อืม อืม สวัสดีครับทุกคนเจอกันอีกแล้วนะครับนายเบนซ์จากช่อง NINEBENZ Channel นะครับวันนี้ครับผมจะพาทุกคนมากินหอยนางรมยักษ์ราดน้ำยำนะครับนะก็เป็นเมนูง่ายๆอีกแล้วนะครับที่ใส่กับน้ำยำนะครับวันนี้เป็นน้ำยำสูตรพริกเผานะครับเพื่อนๆวันนี้เป็นหอยนางรมจากร้านของผมเองนะครับนะร้านนายเบนซ์หอยนางรมสด Delivery นะครับหอยไซส์ประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆนี่ครับทุกคนดูหอยใหญ่ไหมเท่าหน้าเลยนะมันจะไซส์ประมาณนี้นะครับที่ร้านนะครับหอยประมาณนี้นะตัวก็ใหญ่พอสมควรนะครับอันนี้แกะออกมาจากฝาแล้วนี่นะจากร้านของผมเองนะวันนี้มากินแบบง่ายๆครับชิวๆราดใส่ครับน้ำยำอันนี้เป็นน้ำยำสูตรพริกเผาเนาะ นี่ครับเหนียวๆเลยราดลงไปเลย นะครับมีเพื่อนๆบอกทำไมไม่ราดลงไปในในตัวเลยนะครับก็แล้วแต่แบบครับบางทีก็ราดลงไปในตัวเลยบางทีก็นี่ครับจัดอย่างนี้เลยนะนี่ถ้าราดลงไปในตัวก็จะอย่างนี้แหละทุกคนมันก็จะไม่เห็นอะไรเลย <laughs> นี่ครับหมดเลย เอาให้เกลี้ยงเอาให้เกลี้ยง อืมน้ำยำเหมือนเดิมครับออกเปรี้ยวหวานนะครับแล้วก็วันนี้ที่ขาดไม่ได้ครับทุกคน นี่หอมเจียวนะครับต้องมีนะเราผมจะโรยๆไปสักหน่อยครับ ดูน่ากินขึ้นมาทันทีครับทุกคน นี่ครับเหลือเยอะครับวันนี้จัดมาเต็มๆครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือนี่ครับทุกคนยอดกระถินอ่อนๆเลยนะครับวันนี้ไปร้านมาจัดมาเพียบเลยครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้อีกอย่างก็ เลมอนนะครับไว้บีบใส่ตัวหอยนะมาครับลองมาเริ่มตัวแรกกันเลยดีกว่าครับตักช้อน ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ เอางี้ไหมเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้ช้อนนี้เลยนะครับช้อนยักษ์ช้อนยักษ์วันนี้ นี่ครับทุกคนโหตัวใหญ่มาก <laughs> ตัวใหญ่มาก นะครับก็ง่ายๆนะครับผมกินนี่ครับจะบีบเลมอนใส่ อย่างนี้ครับ แล้วก็ซัดเลยครับทุกคนจัดไปคำโตๆ อืม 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 แซ่บมากทุกคน อยากจะบอกว่ามันล้นมากครับตอนนี้ <laughs> ล้นไปด้านล่างนะครับตัวที่สองครับวันนี้น่าจะประมาณสิบกว่าตัวนะทุกคนโอ้โหดูตัวทุกคนจัดคำโตๆไปครับกับหอยนางรมยักษ์ทุกคน นี่ครับ เลมอนหน่อยครับ นี่ลงไปเลย นี่ขอนี้นะครับไปครับทุกคนคำใหญ่ๆ อืม อืม น้ำว่าหิน อืม หวานเจี๊ยบ ต่อครับทุกคน ใหญ่เท่าทัพพี ไปครับ คำใหญ่ๆ อืม หวานมาก ปกติกินแต่แบบทรงเครื่องนะครับ กินจากฝาอะไรเงี้ย อันนี้เพิ่งเคยทำเป็นครั้งแรกนะครับ <laughs> ตัวทุกคน ใหญ่จริงครับ ไม่ได้ล้อเล่น <laughs> นี่ครับ หอมเจียวใส่ ไปครับ สดน้ำเลยครับ อืม อืม กับข้าวก็หวานหวาน เดี๋ยวเคี่ยวๆออกกันเดี๋ยวเพื่อนๆไม่เห็นนะว่ามันตัวมันใหญ่จริง <laughs> ใหญ่ครับ ราดน้ำเข้าไปหน่อยครับทุกคน เลมอนหน่อยครับ บีบ ไปครับ วันนี้อาจจะเลอะเทอะหน่อยนะทุกคน <laughs> คือน้ำยำมันเข้มข้นมากครับ เพราะเราใส่พริกเผาลงไปด้วย ตัวเล็กๆไม่มีครับ หาตัวเล็กๆไม่เจอ <coughs> มีแต่ไซส์นี้ครับทุกคน <coughs> ไปครับ อืม สดน้ำ อร่อยมาก ดูตัว จะจับสองตัวคู่ให้เพื่อนๆดูหน่อย <laughs> อืม สองตัวคู่ครับทุกคน เลมอนใส่หน่อยครับ อืม ไปครับ หอยนางรม อ้าว ร่วง ไม่เป็นไรครับ อืม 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 เขาเรียกว่าอะไร นานๆกินทีครับ <laughs> ปกติกินไม่บ่อยนะครับ <laughs> ของที่ร้าน <laughs> ไป กินกระถินนี่ไม่แบบเขาเรียกว่ากินหอยนางรมไม่มีกระถินนี่ไม่ได้ครับ มันเป็นของคู่กัน หอมเจียวที่ร้านเป็นหอมเจียวอย่างดีนะครับทุกคน กินกับหอยได้เข้ากันมาก หอมหล่นเต็มเลย <laughs> อืม โรยครับ บีบเลมอนหน่อยครับ เพิ่มความจี๊ดจ๊าดเข้าไป อืม อืม เข้าช้อนมาเพื่อน <laughs> ไปครับ อืม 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 รีบกินหน่อยครับเพราะกล้องแบตจะหมด <laughs> ลืมใช้กล้อง แบตกระพริบแล้วครับ มาทุกคนเดี๋ยวจัดคำสุดท้ายแล้วครับ <coughs> แบตจะหมดเดี๋ยวเราจะไม่ได้ล่ำลากันนะครับ ขออนุญาตใช้มือหน่อยนะอันนี้ เอาไปครับทุกคน อืม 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 อร่อยมากครับหมดไปแล้วนะครับทุกคนกับหอยนางรมยักษ์ราดน้ำยำนะครับน้ำยำแบบสูตรพริกเผานะหอยนางรมก็อย่างที่บอกนะครับจากร้านของผมเองนะนายเบนซ์หอยนางรมสด Delivery นะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมจนถึงตอนนี้นะก็ฝากกด like กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ninebenz channel นะไปครับทุกคนจะ เจ็ดพัน sub แล้วนะครับไปนะเดี๋ยวเจอกันอีกที อี พี หน้านะครับว่าผมจะมาทำอะไรให้กินนะไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย แบตจะหมดแบตจะหมด